ไม่ได้เรียนเกษตรมา แต่ว่าเราเนี่ยอยากจะกลับมาสานต่อธุรกิจของที่บ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็เป็นเกษตรกรมาหลายรุ่นมาก แล้วก็ เราก็เห็นช่องทางว่าเนี่ยคนที่เกาะเนี่ยค่ะเขาทำเกษตรเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงไม่ทำอะไรให้มัน พัฒนาขึ้นจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะ โดยใช้ต้นทุนไม่เยอะ การใช้ต้นทุนไม่เยอะด้วยการทำเกษตรเนี่ยเราสามารถทำได้โดยการใช้เกษตรแบบยั่งยืน หรือว่าการเกษตรแบบออร์แกนิกนะคะ
เป็นปีที่ รู้สึกได้ทำอะไรเยอะมากสำหรับปีนี้ ไม่อยากจะเชื่อ ว่าในช่วงชีวิตที่ไม่ได้เยอะมาก สิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำในชีวิต ก็รู้สึกว่าตัวเองได้ทำมันหมดแล้ว ตั้งแต่การได้เดินทางลาออกจากงาน จนกระทั่งได้ทำอะไร เพื่อคนอีกมากมาย เพื่อได้ร่วมกันเปลี่ยนแปลงสังคม ผมว่าเป้าหมายของคนที่มีหลากหลายเป็นเรื่องสำคัญในการเดินทางของชีวิต บางคนมีเป้าหมายที่สูง อาจจะเพื่อธุรกิจและรายได้ แน่นอนว่านั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ผมคงไม่ปฏิเสธว่าตัวเองก็ค้นหามันตั้งแต่อายุ 16 ปี แต่เรื่องที่สำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องของอิสระที่ผมยึดถือที่จะได้ใช้มัน ปีนี้ผมเดินทางไปในหลายพื้นที่ของประเทศ ที่น่าจะเป็นเป้าหมายหลัก ที่คนอยากจะไป แต่ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่มันอาจไม่ได้ขึ้นชื่อจนคนอยากจะไป และนั่นคือเป้าหมายของผมในช่วงปลายปีนี้และปีหน้าที่จะลองทำมัน เกาะยาวหลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อ เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ในจังหวัดพังงา ที่นี่แบ่งออกเป็นสองฝั่ง หลายคนมักจะเรียกว่าเกาะยาวใหญ่และเกาะยาวน้อย การเดินทางมาที่นี่ ถ้าจะให้เอาสะดวกเลยก็ต้องมาลงเรือที่ภูเก็ต นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมที่นี่จึงไม่ค่อยมีคนรู้จัก ในที่ตั้งของลักษณะทางภูมิศาสตร์ เพราะจะพังงาก็กึ่งๆ ภูเก็ตก็ไม่ใช่ ทำให้ความสับสนของการลงเรือเพื่อจะเดินทางมาที่นี่มาได้ในหลายทิศทาง บวกด้วยค่าเดินทางที่ค่อนข้างสูง หากต้องนำรถลงไป ผมลงเรือจากท่าเรือแหลมหินไปเกาะยาวใหญ่ แต่เป้าหมายคือการไปเกาะยาวน้อย การขนส่งรถลงไปพร้อมกับผู้โดยสาร เลยเป็นเรื่องที่ลำบาก เราพยายามใช้วิธียกรถลงในเรือ แต่นั่นก็เสี่ยงเกินไปสำหรับรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะมาก เพราะไม่รู้เลยว่าจะยกขึ้นจากเรือได้ยังไง ทำให้คืนแรกเราต้องติดอยู่ที่เกาะยาวใหญ่แบบไม่ได้วางแผน ผมจำได้ในช่วงหนึ่งของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมา มุมหนึ่งของเกาะยาวใหญ่มีบ้านอยู่ประมาณ 2-3 หลัง จุดนั้นชื่อว่านาโคกยอ และคืนนี้ที่เราไม่สามารถเดินทางได้ คงเป็นที่สุดท้ายที่ทำให้ผมนึกถึงที่นี่ นาโคกยอ พื้นที่นี้ ตั้งอยู่ที่เกาะยาวใหญ่ บรรยากาศในตอนเช้ากับสิ่งที่เราคิดเอาไว้ ไม่ค่อยผิดเพี้ยนต่างกันมากเท่าไหร่ ผมตื่นตอนเช้า 7 โมง พอน้องที่มาด้วยกันปลุกให้มาดูบรรยากาศในตอนเช้า แม้เราจะอยู่กลางทุ่งนาที่ล้อมรอบไปด้วยป่าและเขา แต่หน้าร้อนแบบนี้ทำให้สายหมอกในตอนเช้า บางจนเกือบมองอะไรไม่เห็น เราอาบน้ำและขอใช้ห้องน้ำในพื้นที่รีสอร์ทข้างๆ ที่เราฝากรถเอาไว้ในตอนกลางคืน ที่นั่นเป็นรีสอร์ทที่อยู่ติดกับจุดที่เรากางเต็นท์ บรรยากาศค่อนข้างดีในราคา 750 บาท ในช่วงที่เราไป บอกเอาไว้เผื่อใครอยากจะเห็นวิวแบบนี้ แล้วอยากจะมาพักที่นี่ นาโคกยอฟาร์มสเตย์ แน่นอนว่าการมาในพื้นที่เกาะยาวด้วยวิถีชุมชน ผู้คนส่วนใหญ่ที่เป็นมุสลิม มื้อเช้าร้านโรตีน้ำแกงเนื้อ ที่อาจเป็นมื้อปกติของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แต่เหมือนมันจะเป็นมื้อพิเศษของผมทุกครั้ง บวกด้วยข้าวยำและไก่ทอดร้อนๆที่แถวท่าเรือช่องลาด เรือจากเกาะยาวไปเกาะยาวน้อยราคา 20 บาทเพียง 15 นาที ผมได้พูดคุยกับมะคนหนึ่งที่แกกำลังบอกสรรพคุณของน้ำมันสมุนไพร วิถีชาวบ้านที่ทำขายเพื่อรักษาและสมานแผลให้กับคนในชุมชนและคนเกาะยาวที่ผ่านไปผ่านมาในแถบนี้
อันนี้แหลมหาดเคยไปหรือยังคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่ให้ครับ
มาจ่ายให้แล้วนะ จ่ายให้แล้วนะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เกาะยาวน้อยนะครับ ก็ เพิ่งมาถึงเลยจากท่าเรือนะครับตอนแรกเนี่ยเราคิดไว้ว่าเราจะ เอารถลงมาแต่ว่าเราตื่นสายก็เลยไปทำกิจกรรมนะครับผมกับ พี่น้องชาวเกาะยาวใหญ่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกาะยาวน้อยกันไป
เป็นความโชคดี ที่บนเรือผมเจอน้องคนหนึ่งที่ติดตามกันมาในเพจ ที่ผมได้มีโอกาสทำงานอาสา ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกาะยาวน้อยมากเลยถามหารถเช่าบนเกาะ น้องเขาบอกว่ามีรถสามล้อเก่าๆหนึ่งคัน ที่ถ้าหากใครขับได้ก็เอาไปใช้ได้เลย น้ำใจที่เราเจอจากคนเกาะยาวและในหลายพื้นที่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนไทยที่มันสร้างรอยยิ้มเล็กๆและความประทับใจ ให้เราเสมอในการเดินทาง นาที่อยู่ในเกาะหลายร้อยไร่เพราะพื้นฐานคนที่นี่ทำเกษตรเป็นวิถีดั้งเดิมผสมผสานกับการท่องเที่ยวที่หลายแห่งเริ่มปรับตัวใช้พื้นที่ในบ้านตัวเองทำโฮมสเตย์เล็กๆจำนวนไม่มาก ที่เน้นดูแลอย่างทั่วถึง โชคดีอีกขยักหนึ่งเราได้ที่พักจากแคมป์ฮาดี เป็นที่พักติดทะเลที่ทางเข้าเป็นสวนยางพาราและด้านหน้าเป็นฟาร์มไก่ของเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่เริ่มปรับตัวจากเมืองเข้าไปพัฒนาอาชีพจากบ้านและชุมชนของตัวเอง นี่อาจเป็นยุคหนึ่งที่คนรุ่นใหม่เริ่มมองว่างานประจำมันอาจไม่ใช่ทางเลือกระยะยาวของชีวิต แต่ชีวิตจะเป็นชีวิตได้ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองรักและมีเวลาให้กับมัน ประมงพื้นบ้านที่ไม่ใช่สำเร็จในจานในรูปแบบของอาหารแต่เป็นภาพของการจับและแยกขายกันแบบสดๆสิ่งเหล่านี้วันนี้หลายคนอาจยังไม่รู้ว่ามันเป็นอัตลักษณ์ที่เหลือน้อยลงเต็มทีในหลายแห่ง โชคดีที่ผมเกิดมาทันได้เห็นและที่บ้านยังคงความเป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไม่หายไปไหน บางครั้ง ที่อยากจะให้ชุมชนพัฒนา แต่เมื่อได้ไปเห็นในหลายๆพื้นที่ก็พอที่จะเริ่มเข้าใจอะไรได้มากขึ้น ว่าจริงๆแล้วการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ไม่จำเป็นต้องพัฒนาพื้นที่ให้ตอบรับกับคนที่จะเข้ามา แต่ต้องพัฒนาศักยภาพของคนที่อยู่ในชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจ
ก็จะมีอาณาเขตว่าภายใน300เมตรระยะห่างแต่ละรังจะต้อง300เมตรเหมือนเจ้าของแคปซูลเขาชอบไงพอเขาเห็นวิธีการทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็สร้างแบบสร้างทุกต้นในแคปซูล
อ๋อ อืม อ่าฮะ อืม
แล้วเขาบอกทำไมถึงไม่มีนกมาอยู่เลยอะไรเงี้ยพอเราเป็นห่วงมันใกล้เกินมันก็จะมีอาณาเขตของมันอีกว่าอาณาเขตนี้
อ๋อ มันจะไม่อยู่ใกล้กัน
ใช่มันก็คือจะแยกเลยมันจะไม่อยู่เป็นฝูงมันก็จะแยกออกมาเลยแต่พอถ้าเกิดถึงช่วงรวมฝูงหมายถึงเพราะว่าลูกออกมาออกจากรังหมดแล้วเขาจะรวมฝูงลูกก็จะฝูงของลูกพ่อก็จะฝูงของพ่ออะไรเงี้ยแต่พอถึงฤดูจับคู่ก็จะกลับมาเป็นคู่เดิม แล้วก็แต่เนี้ยยังไม่มีอะไรรองรับนะว่าเป็นคู่เดิมหรือเปล่าแต่ถ้าที่ดูอ่ะมันน่าจะเป็นคู่เดิมแหละแล้วก็มาจองก็จะเป็นรังเดิม
อ่า
ก็จะมาจองไว้ถ้าตัวเองจะท้องก็จะเป็นรังนี้แต่ถ้าเป็นแบบลูกจับคู่ได้ก่อนก็จะให้ลูกมาอยู่ มันมรดกตกทอดมาเรื่อยๆนะ
For us, it's also important.
เช้านี้เราอยู่กันที่แคมป์ฮาร์ดี้ เกาะยาวน้อย นะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่อยู่ ตรงหน้าบีชนะครับผมก็ช่วงพระอาทิตย์ขึ้น เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ขึ้นไปข้างบนก็จะมีบังกะโลประมาณ 3-4 ลูกนะครับ สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ในโซนแนวนี้มีเรือคายักแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น โซนที่ เขา บอกว่าสามารถกางเต็นท์ได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่าเคยมี คนต่างชาติจากเยอรมันนะครับผมมาอยู่ประมาณเดือน2เดือน เดี๋ยวพา ไป ดูรอบๆบริเวณหน้าบีชซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยมาก อยากจะให้เห็น ภาพมุมสูง มากๆเลย นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส จะเก็บมา ให้ดู ก็จะเป็นคล้ายๆFamily Business นะครับผม ก็เป็น ตรงนี้ก็เดินไปได้จนสุดตรงนู้นนะครับ สวยครับชอบเลย ชื่อแคมป์ฮาร์ดี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพข้างบนนิดนึง แล้วก็ อาจจะเป็นภาพมุมสูงนะครับ
เกาะยาว การเดินทางที่อาจไม่ได้ไกลมาก แต่ที่ลำบากในการมาครั้งนี้อาจมีหลายปัจจัยที่ต้องเชื่อมเข้าหากัน หลายครั้งที่การเดินทางครั้งใหม่ในปีนี้ เปลี่ยนผมไปอย่างสิ้นเชิง แต่ด้วยเอกลักษณ์ของพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันไปทำให้เหมือนเป็นการเรียนรู้ครั้งใหม่ในการเข้าถึงการใช้ชีวิต ของความไม่เหมือนและเอกลักษณ์ของที่นั้นๆยังมีอีกหลายที่ที่บางครั้งในวันนี้มันอาจไม่ได้ถูกค้นพบด้วยคนที่มีอิทธิพลของแรงดึงดูดให้คนต้องไปตามกันไป แต่ไม่ว่าจะที่ไหน
ใช่ไหม
ผมเชื่อ
มันจะต้อง
ว่าสักวันจะมีคนไปเจอมัน และเล่าออกมาเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ไปเห็นมันกับตา
ก็ signature ของที่นี่คือจอดรถเสียบกุญแจไว้รถไม่หาย เพราะว่าไม่มีคนขโมยนะครับผม ขโมยไป มันก็ไปติดอยู่ที่ท่าเรือ เพราะฉะนั้น รถที่นี่จะไม่มีทางหายครับ ยกเว้น
การเดินทางในแต่ละครั้งมันไม่ใช่ แค่ทำให้เราได้ออกไปเห็นแล้วจบกันไป แต่มันทำให้บางครั้ง เราได้ศึกษาใคร โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวเลย